สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้าแป๊ะ
สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ เจ๊ใหญ่แห่งกระบวนการยางฮะ
ค่ะ
<laughs> KM Racing นะครับ วันนี้นะแป๊ะมาจากฟาร์ม
ค่ะ
MU-X นะฮะ เอารถ MU-X Active MU-X 2025 นะฮะ
ค่ะ
MU-X The Next Peak มานะวันนี้นะครับ ราคาค่าตัวรถรวมสีขาวมุกอยู่ที่ 1,196,000 บาทนะครับ เดี๋ยวว่ามาแต่งอะไรบ้างครับพี่ติ๊กวันนี้
วันนี้นะคะน้าแป๊ะ
เดี๋ยวพี่ติ๊กแนะนำ
โตโย่นะคะ ST 3 265 60 18 แล้วก็เป็น TE 37ดำหยอดแดง Pro Max แล้วก็จะมี Profender นะคะ Queen Series นะคะลูกหมากกันโคลง
เดี๋ยวนะ
ปีกนก เสริมหล่อด้วยคิ้ว KM นะคะ นี่ค่ะ
QKKM
ตัวนี้นะคะ
ล้อแม็กนี่นะฮะเลือกสีได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นดำเงาหยอดแดงนะฮะ หรือดำด้านเทากันสีทรายทองมีหมดนะฮะขอบ 18 สั่งได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคิ้วนะฮะคิ้ว KM Racing เนี่ยจะยาวพอดีเลยนะครับ และเล็ก
ค่ะ
ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ใส่ไปแล้วจบครับ ข้างหลัง piggyback ซับแข้งหน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง
ใช่ค่ะ
2 นิ้ว พร้อมสปริงโหลด ข้างหน้าปรับ 16 ข้างหลังปรับ 8ดูรีวิวดูรถอีกทีครับให้ดูอีกที
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้น้าแป๊ะยังแต่งไม่หมดนะครับ อันนี้คือ Active นะฮะ
ค่ะ
ในโปรของน้าแป๊ะเนี่ยแต่งเหมือนตัวท็อปนะฮะแต่งเหมือนตัวท็อป
ค่ะ
พอดีรีบออกมาครับ จัดช่วงล่างให้นะกำมลจัดให้พี่ติ๊กจัดก่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปโชว์รูมฝากติดตามด้วยนะฮะ เป็น EP 2 อันนี้ EP 1 นะฮะ EP 2 นี่ข้างบนหล่อเลยฮะ
ค่ะ ฝากติดตามนะแปะค่ะ ค่ะ
เหมือนตัวท็อปเปลี่ยนหมดนะฮะ wrap ติ๊กเกอร์กระจกมองข้าง นะฝากติดตามด้วยเบาะหนัง เบาะหนังนี่เป็นRS ก็มาใส่ได้นะครับ
ได้ค่ะ
สั่งได้หมดนะฮะ
ค่ะ
ยังไงน้าแป๊ะฝากติดตามด้วยนะครับ อยากหล่อๆเท่ๆนะฮะ
ค่ะ
ทักหาโทรหาได้ ช่องทางติดต่อน้าแป๊ะนะฮะ หน้าโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวให้พี่ติ๊กฝากเบอร์หน่อยครับ
เบอร์ที่ร้าน
เบอร์ที่ร้าน
0819278816 นะคะ เบอร์หลักค่ะ
ของ6ธัญบุรีมีที่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ อยากได้สติกเกอร์นะคะ
KM Racing กระบวนการยาง
มาที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่อื่นของปลอม
<laughs> ของปลอม <laughs> จัดได้หมดครับชอบแบบไหนทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้
จัดได้หมดนะ ค่ะค่ะ
ยังไงน้าแป๊ะฝากลำนี้ไว้หน่อย ฝากติดตามนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ได้หล่อแค่นี้นะฮะหล่อสุดๆมากกว่านี้ครับ ฝากติดตามด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ